ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mod Pack ที่มีชื่อว่า Sky Factory นั่นเอง
Sky Factory สามจุดห้า
<laughs>
ไม่ใช่
พีระมิดพีระมิด
<laughs> Pyramid Reborn นะครับ
พีระมิด reborn สองนะครับ เออ
สอง
ไม่มีสองนี่หว่าใช่ไหม
ไม่สอง มัน reborn ครั้งแรก
พีระมิด reborn ใช่ใช่ reborn ครั้งแรก โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในภารกิจของโบทาเนีย
ครับ
ซึ่งใกล้เสร็จแล้วมั้ง
ซึ่งเราก็จะมายินดีต้อนไม่ได้ดิ เราต้องมาฉลองวันเกิด FTB Pyramid
<laughs> ซีรีส์นี้ ครบรอบหนึ่งปี
ครบรอบ
<laughs> ยังเล่นไม่จบ
ไม่ค่อยว่างสักที
ไม่เป็นไรพวกเราสู้ๆนะครับ เราสู้กันต่อไป
นั่นแหละครับ
ถึงแม้มันจะไม่จบง่ายๆก็ตามที เอาละครับ
นั่นแหละครับ เอาละครับตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะต้องส่ง
ยังไงต่อ
quest ใช่ไหมคราวที่แล้วเราได้เปิด portal เรียบร้อยแล้ว
ใช่ เปิด portal ของไกอาเวิลด์โลกแห่งไกอาอะไร
เดี๋ยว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 
เอล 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 สักอย่างนึงวะ เอล portal หรือสักอย่างวะ
เอลฟ์เอลฟ์สักอย่าง
เออ ไกอานั่นมันบอสลืมไป
รีบรีบ
ลืมลืม โบทาเนียลักกาซี่ เอ่อ นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับ
<laughs> นั่นแหละครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะทำตัว star Starfield Collector ใช่ไหม Creator
ใช่ครับ Mana Pearl ก็คือเราจะต้องใช้อะไรสักอย่างที่เป็นเกล็ดๆหนึ่งอัน แล้วก็อะไรอะไรสักอย่างที่มัน ingot ingot อีกหนึ่งอัน
<laughs>
ซึ่งสรุปแล้วอ่า
ไอ ไอนี่แหละ mana ingot นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ ซึ่ง
ในการ
ซึ่ง Ender Pearl ตอนไอตอนปิดระหว่างเตรียม episode นี้ก็เราก็
ใช่
สิ้นหวังมากๆกับ Ender Pearl
แต่ซันได้ให้ความหวังมาบอกว่า พี่เรามี Ender Lily อยู่นะ
<laughs>
เกือบไปละ เกือบ เกือบถอดใจละ เกือบต้องไปตั้งฟาร์มมอนใหม่ละ เฮ้ย Ender Pearl เยอะมาก
เย่
อันนี้เราให้นาย
ว้าว สุดยอดไปเลย เราต้องการแค่หนึ่ง เดี๋ยวทำไมเรามี Ender Lily เพิ่มอีกหนึ่งอัน
จริงไหมเนี่ย แต่เราไม่ ไม่ค่อยมี End Stone ไง เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง
แค่มี Sandstone เราก็รวยแล้ว
หลังจากนั้นแล้วเราก็โยนของใช่ไหม โยนของลงไปในบ่อนี้ mana pool
และเราก็ทำการแลกเปลี่ยน
โยนเข้าไปในนี้
แลกเปลี่ยน
เฮ้ยโยนไม่ถึง
ซึ่งยก
เอาโยนข้ามโยนข้ามมาเลย
<laughs> ป้าบ แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียม
เรียบร้อย
ว่าแต่ทำไมได้ Elementium ตั้งห้าอัน
อ๋อพี่โยนเพิ่มเข้าไป
โอ้
รู้สึกแร่
โอ้
Elementium นี่มัน ถือว่าดีสุดไหม ไม่สุดนี่ว่า
รอไอ้ไกอา
แอน เออ
แต่อะไรจะไปสู้ draconic ได้
ใช่ พี่เคยพยายามอยู่พักหนึ่งนะ
แต่เราก็
พยายามแบบ เทียบไอตัวดากไอโบทาเนียกับ draconic รู้สึกว่ามันน่าจะสู้กันได้ แต่ว่าสุดท้ายก็สู้ไม่ได้อยู่ดี draconic แม่งชนะทุกอย่างในโลก
draconic มันโกงเงินไป
ใช่
Starfield Creator
หย่อนลงกล่องมาแล้วครับ
เย้
สีเขียวขึ้นแล้ว
เขียวแล้ว แล้วเราก็จะได้ไอ้สิ่งนี้
ใช่ มันคือ Draconic Dust
สิ่งนี้ สิ่งนี้ สิ่งนั้น
ถ้าเรารู้จักสิ่งสิ่งนี้ เงียบกริบเลยว่ะ
มันกำลังผลิตอยู่ ใช้เวลานาน
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ไม่ได้เรียก <laughs>
มันหายไปแล้ว
เอ่ม
แล้วมันจะกลับมาไหม
มัน
ฮัลโหล
นั่นน่ะสิ เฮ้ย นายลองปิดกล่องดูก่อน เผื่อว่า ไม่ <laughs>
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ย ไม่บั๊กนะ เฮ้ย มาแล้วนี่ไง
เย้
ไปะเอาไปเข้าตัวเครื่องนั้นกัน
ซึ่ง
ลุย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันแพง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทางนี้ทางนี้
เราก็ได้ทำการ เพิ่มเครื่องปั๊ม
เป็นสามเครื่องทีเดียว
เราได้เพิ่มจำนวนเครื่องปั๊มให้มากขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก
ซึ่งมันก็จะเปลืองการใช้งานมากขึ้นอีก
ซึ่งถ้าเราถ้าเราเอาเมาส์ไปวางดู เราก็จะสังเกตเห็นว่า อาร์ เอฟ นี่แบบ
ลดหวบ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 เลย
ฮวบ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 
ไออันที่เป็นเหล็กเนี่ยแบบหนึ่งแสนเต็มอะไรอย่างเงี้ย อันที่เป็น diamond นี่ก็เหลือนิดๆหน่อยๆว่า อันนี้ลดหวบหวบหวบเลยครับ มาดูสถานการณ์ของทางฝั่ง Energy Cell แบบ Resonance
เรโซแนนซ์ที่ไม่ธรรมดา ซึ่งก็
ก็พอได้นะ
ก็ ก็พอได้
เพิ่มนะ
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่มองเห็น
เหมือนจะเพิ่มนะ ทำไมอ่ะ
เราจะมาลองเปลี่ยนท่อกันดู
เอ๊ะ
เราจะมาลองเปลี่ยนท่อกันดู เผื่อจะได้สิ่งที่ดี
ครับ
ไม่เห็นสิ่งที่เป็นที่เรียวมากขึ้น
โอ้ ท่อใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ
ซึ่งสิ่งที่เรียวมากขึ้นก็ลองดู ลองดูสิ่งที่เรียวขึ้นสิครับ ลอง
โอ้ ความจริงมันปรากฏแล้ว <laughs> ลดรัวๆเลยจ้า นี่ขนาดว่ายังไม่เปลี่ยนไอ้สายท่อไอ้ Hardened Flush Duct นะเนี่ย
ลดรัวๆเลยจ้า
เลยแล้ว เราจะต้องพยายามหาวิธีทำให้ไฟฟ้ามันเพิ่มขึ้นให้ได้มากที่สุด
นั่นแหละครับ ตอนนี้
คือเราสามารถทำได้หลายอย่าง นั่นก็คือเราจะไปใช้ไฟฟ้าของ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไฟฟ้าของ Draconic มันมีอะไรมั้ย
Draconic Draconic
มีแต่ที่ มีแต่ที่เก็บไฟปะ
generator มี generator ธรรมดาธรรมดาอันหนึ่ง ที่ดูธรรมดา
ที่ดูธรรมดา
เหมือน generator ก็มีแค่เอ้ย
Generator
อันนี้ไม่ใช่ เหมือนมี generator แค่อันเดียว
มีม็อก Energy Infuser นี่เกี่ยวไหมเนี่ย พี่แอบลืมแฮะ อ๋อ ยังไม่ต้องคิดเยอะ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือสมุด
สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเอา Draconic Dust ออกมาก่อน
นี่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 
ครับ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ต
จะเล่นม็อดนี้ <laughs> เราต้องมีแท็บเล็ตนี้
ว้าวใหญ่จัง ว้าว โอ้โห โอเค draconium สิ่งแรกเราก็จะเอา draconium ไปเผา
เราก็จะได้ออกมาเป็น draconium ingot
อ่า เดี๋ยว แล้วมันกด back ยังไง
ฮะ
มันกด back
อ๋อต้องกดเอตรงมุมซ้าย มุมซ้ายเลยอะ
อ๋อ
ที่มันเขียนว่ามี mod มันเหมือนเป็น
อืม
คอลัมน์คอลัมน์มันอยู่อะ
โอเค แล้วก็มี core เราต้องทำ draconic core สักวัน แล้วก็ทำสิ่งที่เป็น wyvern แล้วก็ draconic สักอย่างนั่นแหละ
งั้น
แต่ปัญหาหลักของเราตอนนี้ก็คือพลังงาน
คือพลังงาน เราต้องหาวิธีทำพลังงานให้ได้
เพราะว่าสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำ injector Draconic Injector ซึ่งใช้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน อาร์ เอฟ ซึ่งที่จริงมันก็ มันก็ มันก็พอทำได้ มันก็พอทำได้ แต่ว่า ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
มันก็พอทำได้
อุ้ย อันนี้มันเต็มแล้วแฮะ
นั่นแหละครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
นั่นแหละครับท่านผู้ชม เราจะมาเพิ่มประสิทธิภาพ
ทำกันดีกว่า
เพิ่มประสิทธิภาพการสร้างพลังงานกันดีกว่า
รุย แต่เดี๋ยวขั้นแรกเลยเดี๋ยวพี่ทำสูตร craft ไอ้ crafter อัตโนมัติของตัว นี้ ฮึบ
ว้าว ขอบคุณครับ ว้าว
ว้าว ฮึ นี่ จะทำอะไร นายจะทำไฟฟ้าอะไรนะ
เดี๋ยวจะคิดว่าจะ ทำทำไฟฟ้าก็คือทำไฟฟ้าเอ่อเอามารวมกันให้เป็นยู เป็น unit เดียวกัน อยู่ใกล้ๆกัน
สถานเป็นไฟฟ้าจุดเดียวเลย
ใช่
นั่นเอง ตอนนี้คือแบบไออุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยมันช่างแตกแยกเหลือเกิน
ใช่
มันอยู่กันคนละที่
เราก็จะ มารวมให้เป็นหนึ่งเดียว
ปึ๊บอ่าโอเค มีสูตรครับอัตโนมัติให้แล้ว อันนี้ต้องเจาะไฟแล้วก็เอาลงไปด้านล่างด้วยไหม
อ่า ไงดี
ตัวนี้มันเป็น energy Cell เป็น Reinforce นะ
อืมฮึ ซึ่งเดี๋ยว
เต็มได้สอง
ยังไงเราก็ต้องเก็บเข้าไปในเอเลโซนันนี้อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่ลากสายไฟเชื่อมระหว่างสองจุดนี้แล้วกัน น้องทำข้างบนเดี๋ยวพี่ไปทำด้านล่าง ปึ๊บ elevator ฮับไม่หล่อๆ
Elevator
ใช้ elevator
พลังแห่ง Ender Lily Seed
ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือพี่กำลังตามหาว่า อยู่ไหนวะ <laughs> จุดจุดที่จะต่อเชื่อม ตรงนี้นะ
ต่อเชื่อม
โอเค คือมันอย่างน้อยมันต้องทำพื้นก่อนอะ ยืม Ender Ward หน่อยนะครับ เอ้ยเออะไรนะ Unbreakable Ward มีปะ
อือฮึได้
เอาใส่ เอาใส่ระบบให้หน่อยครับ
โอเค
ชื่ออะไรนะ Unbreakable อุ๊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 ตกใจ
Unbreakable
นึกว่าวางผิด ไม่งั้นหินมันจะเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งแบบใช้ประมาณร้อยกว่าบล็อกอะ ในครั้งเดียวอะ
อาจจะถึงพันได้
เกือบไปละ อาจจะคอมแฮงก์ไปเลย ฮัลโหล เดี๋ยวพี่จะเอาจุดของไอ้ใต้ Energy Cell ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมระหว่างสองระบบแล้วกันเนาะ
นึกว่าตอนแรกนึกว่าจะเอาไอ้ตรงนู้นย้ายมาเลย
เพราะไอ้ของใช้งานทั้งหมด งานทั้งหมดย้ายมาตรงไปตรงนู้นเลยเหรอ
ก็ไม่ไม่ไอ้พวกเฉพาะไอ้ที่เป็น ผลิตพลังงาน
อ๋อ ถ้าผลิตพลังงานย้ายไปตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แต่ว่ายังไงส่วนส่วนของไอ้อุปกรณ์ใช้งานยังอยู่ที่เดิม
อืม
นี่แหละพี่ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะ ลากลากสายเชื่อมระหว่างสองจุด ได้เลยครับ เก้าพัน จริงๆมันมีไอ้ซิก อะไรซิกเนลัม ซิกเนลัม ไอตัวฝักดักอีกนะ
หืมจริงเหรอ
อืม
เมา
สงสัยอยู่ว่ามันเอามาจากไหน ซิกเนลัมเบรน
ก็คือเอาฮาร์ดเอา redstone มาอัปเกรดต่อ
อัปเกรดต่อได้แต่โอ้โห แม่โจ้ โอ้โห ฆ่าตัวตายชัดๆ อะไรวะเนี่ย โอ้โห บอกออฟเลสโตน
เก้าพันหมื่นหกสองหมื่นห้างั้นก็ทำ redstone ไปก่อน
ครับผม
แล้วค่อย <laughs> อัปเกรดทีหลัง
ชึบ
เอิ่ม
เอิมเอิมอิเล็กตัมหมด อิเล็กตัมหมด
เอิ่ม
เอิม เอิม ขอโทษที่มีไปใช้งานก่อน วับ ปุ๊บ ลาก ลากสาย ไปเชื่อมกันสองฝั่ง ปุ๊บ ล่วง เชื่อมที่ตรงนี้ นี่นะ
เอ่อ
ถึงไหนแล้วครับข้างบน
กำลังเชื่อมเชื่อมอยู่เชื่อมเชื่อม
โอ้ หวานเจี๊ยบ เชื่อมเชื่อม
ครับ
ครับ <laughs> นี่มุกคุณภาพ
ครับ
<laughs> อึบอึบนี่แน่ Redstone Flux Duct Come on this way แล้วก็ต่อเชื่อมไปฝั่งนู้น ย้ายไอ้ตัว Furnace Generator ไปทั้งหมดเลยใช่ไหมอุ้ย คือ
ใช่ระวัง
หึ
อีกไม่นาน
หึ
เอ่อผมกลัวว่า
ว่า
ผมกำลังจะโอนย้ายไอ้ก้อนโคอันนี้มหึมาอันมหาศาล
ได้เลย ลุย มีเล็กตั้มนี่นี่อันนี้ฮัลโหลหายไปไหนหมดวะ <laughs> แล้วกันนะได้มาแค่นี้เหรอเนี่ยฝักดักพี่นี่งงเลยแล้วก็เอาอันนี้มาเข้าอุ้ย transposer redstone magma crucible อัปเกรดเป็น hardened หมดแล้วนี่นะใช่ไหม ช้ามากจาก harden harden อัปเกรดแล้วมันสามารถไปต่อได้ใช่ไหม
Harden ไปต่ออ่ะอ่า
อัป
อ่าฮะ
เกรดคิด power ไหลแล้วสรุปเป็นอะไร power ไหลรวมกับตัว lead อ๋อโอเค lead มีเยอะไหมนะมีเยอะแฮะ
จะไหลหรือจะหลีด
<laughs> เหมือนเป็นฮาร์ดดิสก์อะจะอ่านหรือจะเขียน
จะไหล จะไหลหรือจะหลีด
จะไหลหรือจะ read โอ้โหมันช่างช้าเมื่อกี้พี่จำไม่ได้แล้วพี่จะทำอะไร <laughs> เดี๋ยวนะ
แย่แล้ว แย่แล้ว
ตัวนี้ถ้าเข้า Pulverizer จะกลายเป็นอืมไม่เป็นไรหรอก
วันนี้พี่พี่เชื่อมเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จครับรอสักครู่แต่ใกล้ได้แล้วได้มาอีกสิบสามอันสองฝั่งมีปัญหาเรื่องสายไฟ ถึงแล้วโอเคเชื่อมเรียบร้อยครับ
ครับเชื่อมเรียบร้อยขอดูหน่อยเชื่อมแล้วเหรอ
อืม
แล้วทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาดไปบล็อกหนึ่ง
อ้าวเหรอโอเคเรียบร้อยไฟฟ้าไปแล้ว
ป๊าบเข้ามาตรงนี้โอเค
ถึงนะ
ได้
Resonance ไอตัว Energy Cell
จะขึ้นมาทีนี่ยังเหนื่อย
Yeah เดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่เพิ่มให้ดีกว่า ทำลิฟต์เพิ่มให้ ลิฟต์เอาตรงนี้เลยแล้วกันจะได้ง่ายๆหน่อย เวลาเรามาดูของดูอะไร อือ ฟับ Elevator เป็นไงบ้างใช้งานดีไหม
ได้อยู่ คิดว่าได้ เดี๋ยวเราต้องเซตด้านนิดหนึ่ง
ได้เลยครับ
ด้านหลัง output ซ้าย input input โอเค แล้วก็ทำไมมันนิ่งอย่างนี้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่นิ่งอะ
นี่ สวัสดี
สวัสดี นี่พี่เสร็จแล้ว <laughs> Ender Lily
อึฟ นี่เนี่ย Ender Lily นี่เราไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย ตั้ง ตั้ง ตั้งเอาไว้อย่างนี้เฉยๆ
เพื่อประโยชน์ในการปั๊ม Ender Pearl ปั๊มไม่ได้ แต่ Ender Lily ปั๊มได้
ดูซิไฟฟ้า เราจะใช้จุดไหนเป็นจุดวัดไฟฟ้าว่ามันถูกดึงหรือ
ก็เช็คตรงไอ้ resonance อันนี้ก็ได้มั้ง
ลดลงอย่างต่อเนื่อง
อุ้ย
ลองนอนดูเผื่อว่าไอตัวโซลาร์เซลล์จะจะช่วยจะช่วยอีกอันหนึ่งปึ๊บ โซลาร์เซลล์กลับมาแล้ว
ครับ อันนี้ output output
มันบึ๊บ มันบึ๊บ มันบึ๊บหายไปหมื่น บึ๊บหายไปสองหมื่น บึ๊บหายไปสามหมื่น บึ๊บ บึ๊บ โอ้โห โอ้โห resource generator นี่กินไฟเหลือเกิน
เดี๋ยวลองเอา draconic ออกก่อน <coughs> draconium ปึ๊บ ขึ้นนะ เอา draconium ออกแล้วขึ้น
อีกอันหนึ่งคือ Speed Upgrade ตรงนี้จะได้ไหมเนี่ย ถ้าเอา Speed Upgrade มาใส่ตัว Furnace Generator เพิ่มเนี่ย ได้เวลาหา Generator แบบใหม่กันแล้วหรือยัง มี Oil Generator มี
วิธี
Coal Generator
ใช้ Furnace Generator ต่อไป
มี Coal Generator ด้วย หก อาร์ เอฟ per tick
จะดีเหรอ
Survival List นี่เราทำไอ้นี่ไหม Rainbow Generator
เออ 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 มันก็ดีนะ แต่มันจัดการยากมากเลย
มันจะดีนะ นั่นน่ะสิ มันใช้งานยากมากแล้วเจน
มันจัดการยาก
มันมี generator ของไอตัว Draconic ด้วยอะ ลองทำดูไหม
ลองดูก็ได้
มันทำไม่ยากนะ เรามี Nether Brick ไหมครับ
ก็มี มีเราเรามี Netherrack จากการใช้ดวงในครั้งนั้น
อ๋อ อ๋อเออ มาเดี๋ยวพี่จะลองทำสิ่งนี้ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า
Nether Brick
ฮึบ ฮึบ โอ้โห เครื่องนี้มันเสียเวลาจริงๆ นี่เหรอ
ใจหนึ่งก็อยากได้สิ่งสิ่งหนึ่งจากโบทาเนีย
สิ่งสิ่งนั้นคือ
Ring of Magnetization
ไว้ดูดของอะนะ
ใช่
ทำไม่ยากนะ เราก็ยังไม่ได้พังไอ้ตรงนั้นจริง ยัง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 มีเวลาให้ทำอยู่ เราไม่ได้ยังยังไม่ได้ไอ้นั่นทิ้ง
อืม
ทำเลย
ทำเลย พี่เอาได้เปล่า
แบ่งพี่ด้วยอันหนึ่งก็ดีครับ คือ
Ring of Mag <coughs>
Magnetization เอาละใกล้ได้ละ ของพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวกัน Generator เอ้ย พิมพ์ผิด Generator ของ Draconic อยู่นี่ อึฟ ฮันน่ะ ได้มาแล้ว คำถามคือมันใช้อะไรเผา ลงนี่เลยกัน ปึ๊บ ใช้ถ่านนี่น่ะ ไอ้ตัวนี้เรียกว่า pipe transfer pipe มาแล้วครับ
ปึ๊บ
โอ้ ใช้งานได้อยู่นะ มันก็ อู้ ขอบคุณมากครับ
เย่
ใส่ละแหวนตรงนี้
เออแต่เราต้องมีไออะไรอะ
มานาแท็บเล็ต
มานาแท็บเล็ตใช่
รู้สึกว่าพี่จะทำไว้แล้วนะ แต่ว่ามาทับที่อยู่ในระบบนี้ <laughs> มันเกลี้ยงเลย น้องเชื่อมสายไฟให้หน่อยสิ
หืมสายไฟตรงไหน
นี่เลย
อ๋อ
ก็ใช้ได้อยู่ มันทำไม่ยากนะแล้วมันดู
เออผมไม่มีสายไฟ redstone แล้วอะ redstone flux
ชีต เดี๋ยวนะ
ผมไม่มี redstone กับดักแล้ว
เออมันน่าจะมีเหลืออยู่ในกล่อง กล่องอะไร ไม่ใช่ นี่ยังเหลืออีกนิดนึง อันนี้ ปึ๊บ โอเค
mana tablet
เข้าระบบไปแล้วครับ
ดูด
คือเหมือนตรงนี้มันไม่มีนิวเคลียร์ป่ะ
เหมือนจะไม่
และไอ้เครื่องมันก็ยังไม่สู้ เครื่องเดียวรู้สึกจะช่วยอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ
ใช่
หรือเราอัปเกรด solar panel ขึ้นเป็นเลเวลห้า
Solar panel
ได้ไหม
แย่งกันดูด
ตอนนี้เรามีเป็น solar level level สี่อยู่
อ้าว
เลเวลห้ามันใช้อะไรทำ
อ้าวโอเค
อืม ใช้เลเวลสี่ สี่อันกับ photovoltaic กับโก อัน prepare prepare เสร็จไปเผา ได้นะ สมมุติว่า
อันที่เป็นเลเวลสี่ครับได้แล้ว auto craft ได้
โอเค
น่าน่าจะเต็มแล้วมั้ง
เออ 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 ของ missing เพียบเลย เออ photovoltaic mirror lapis lazuli เออ ของไม่พอเพียบเลยครับ ถ้าเราจะทำ photovoltaic เพิ่ม
เดี๋ยวไอ้ draconium ขอหยุดหยุดทำก่อน
ได้ ไอ้กล่องนี้มันดูเล็กไป ทำกล่องใหญ่กว่านี้ก่อน
อืมฮึ
Iron chest อัป เกรด
Iron Chest มีไหมโอ้มีด้วย Iron Chest
โยนใส่เลย จึ๊บ ยังไงนะ คลิกขวา
คลิกขวาไม่ดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ใช้ผิดอัน
อ่ะ อันนี้
ต้องเป็น Wood to Iron อันนี้มัน Iron to Gold
อ้าวเหรอ
แล้วนี่มันเป็น Shulker Box Upgrade
อ๋อ โอเค เออลองครับ ซันครับไหม หรือว่า
มันแป๊บเดียวปะปึ๊บ
ฟับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
เออ เขายังชั่วหน่อย โอเคครับทุกคน เราพักให้น้ำนักกีฬากันหน่อยดีกว่างานนี้
ต้อง
ดูจะเป็นปัญหามากเลย
ปั๊มพลังงานไปเรื่อย
ใช่ เดี๋ยวขอทำ solar panel level ห้าก่อนดู มันยุ่งยากมาก เดี๋ยวต้องทำให้สูตร craft อัตโนมัติใส่ลงไป
ๆอืม
ป่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนเนาะสัน
ครับได้ครับ
ครับ และอย่าลืมนะครับ
<coughs>
กดไลค์กด subscribe ช่องนี้กับช่องของน้องซันด้วยนะครับผม
อุ้ย
อะไรลอยเข้าตัว
<laughs> โยนมันฝรั่งเข้าไป นะครับ
<laughs> ครับผม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนทำต่อเลยครับ ใกล้จะจบซีรีส์แล้วอีกนิดนึง
เย่
Yeah แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ